รอบนี้จะพามาสนุกกับเกมจำลองสถานการณ์ที่เพื่อนๆจะได้มาใช้ชีวิตอันสุดเพลินกันในโลกเสมือนจริง ที่แต่ละเกมนั้นก็ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางอิงก็ได้คัดสรรเกมสนุกแนว Simulation บน พี ซี มาทำการแนะนำเพื่อนๆถึง ห้า เกมด้วยกันเลย ส่วนในคลิปนี้จะมีเกมไหนที่เพื่อนๆชอบกันบ้าง เดี๋ยวเราตามมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยเกมที่คุณจะได้มาทำฟาร์มอยู่กับธรรมชาติ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Ranch Simulator เกมแนว Simulation ที่จะให้ทางผู้เล่นมารับบทเป็นผู้สืบทอดฟาร์มปศุสัตว์จากคุณปู่ที่ครั้งหนึ่งเคยเจริญรุ่งเรือง แต่ปัจจุบันนั้นกลับถูกทิ้งร้างเอาไว้กลางหุบเขา หน้าที่ของทางผู้เล่นหลักๆจะต้องเป็นการปรับปรุงบูรณะฟาร์มปศุสัตว์แห่งนี้ให้กลับมาเจริญอีกครั้งค่ะโดยเกมนี้ทางเราก็สามารถเล่นได้แบบคนเดียว หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาเล่นพร้อมกันถึง สี่ คนมาร่วมช่วยกันทำฟาร์มก็ได้ ทางผู้เล่นจะได้ทำการดูแลฟาร์มปศุสัตว์นับตั้งแต่การปรับปรุงซ่อมแซมอาคาร จัดสรรในการซื้อหาเครื่องมือต่างๆจากร้านขายอุปกรณ์ ซื้อรถประเภทต่างๆที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกในการทำฟาร์มแห่งนี้ รวมไปถึงการตัดสินใจว่าจะทำฟาร์มปศุสัตว์แต่ละแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟาร์มนมวัว ฟาร์มไก่ ฟาร์มหมู แล้วก็หลังจากนั้นเราจะต้องทำการดูแลเหล่าสัตว์ต่างๆทั้งการให้อาหาร ให้น้ำ และดูแลสุขภาพของเหล่าสัตว์ เพื่อเกิดการสร้างผลผลิต และสามารถเพิ่มรายได้ที่เราจะมาลงทุนในการดูแลฟาร์มปศุสัตว์ให้เติบโตขึ้นค่ะ นอกจากว่าเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาสนุกกับการทำฟาร์มปศุสัตว์แล้ว ทางผู้เล่นก็ยังสามารถออกล่าสัตว์ และก็ทำการสำรวจพื้นที่ต่างๆได้ด้วยค่ะ โดยตัวเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายให้ได้บนแพลตฟอร์ม พี ซี ผ่านร้านค้า Steam หากว่าใครที่ชอบเกมทำฟาร์มเล่นกับเพื่อนแบบนี้ต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูกันนะคะ สำหรับเกมนี้คงต้องเตรียมพวงมาลัยกันให้พร้อมกับเกมจำลองขับรถบรรทุกแสนสนุกที่ทำ gameplay ออกมาได้อย่างสมจริง ภายในเกมที่มีชื่อว่า Euro Truck Simulator สอง นับว่าเป็นเกมอินดี้ในสไตล์ Simulator ที่จะพาผู้เล่นมารับบทเป็นสิงห์ขับรถบรรทุกเล่นไปตามท้องถนนตามสถานที่ต่างๆ กับการทำภารกิจบังคับรถจากจุด A ไปยังจุด B ตามที่ได้รับมอบหมาย และก็ต้องเดินรถด้วยความถูกต้องของกฎจราจรให้ดีอีกด้วยค่ะตัวเกมนี้ก็มีบรรยากาศที่สื่อถึงอารมณ์ของโซนทวีปยุโรปได้เป็นอย่างดี มีเหล่าถนนหลากหลายแบบให้ท้าทายกันกว่า หกสิบ ประเภท แถมเกมนี้ยังใช้เวลาในการเดินรถนานนับ สามสิบ นาที หรือว่าเป็นชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ นับว่าเป็นเกมขับรถที่ดูเสมือนจริงได้กันเพลินๆเหมาะสำหรับสายชิลที่ชอบการเดินทางที่ไปเรื่อยๆไม่เร่งรีบ แถมยังเป็นเกมที่เหล่าสตรีมเมอร์หรือ content creator ต่างหยิบไปเล่นกันให้ผู้ชมได้ดูกันเพลินๆจนลืมเวลากันเลยทีเดียวค่ะอีกทั้งเกมนี้ก็มี ดี แอล ซี ที่ดูน่าสนใจอย่าง Going East ที่ประกอบไปด้วยถนนประเทศฮังการี ถนนแบบสาธารณรัฐเช็ก สโลวาเกีย โปแลนด์ และก็ยังมีสถานที่อื่นๆ รวมทั้งหมดถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด เมืองที่ต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้นไป ในการเดินทางไปสุดขอบแผนที่ในแต่ละภูมิภาคกันเลยค่ะสำหรับเกมนี้ใครที่เห็นแล้วสนใจก็สามารถไปหาซื้อมาได้กันเพลินๆได้ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะอินในการขับรถบรรทุกที่สมจริงกว่านี้ ก็สามารถหาซื้อพวงมาลัยมาเล่นเสริม เพื่อให้การขับรถของคุณที่ดูสมจริงมากขึ้นค่ะ ตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันบน พี ซี สามารถติดตามได้จากใน Steam เช่นกันนะ ในเกมต่อมาก็ขอหยิบเอาเกมจาก Microsoft ที่ได้ปล่อยเกมจำลองการขับเครื่องบินอันสุดเจ๋ง และก็สมจริงมาให้สาวกคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ได้ลองกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Microsoft Flight Simulator โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นนักขับเครื่องบินที่เราต้องจำลองการขับเครื่อง เรียนรู้ทักษะการเป็นนักบิน การจราจรทางอากาศ เพื่อขับเครื่องบินเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะว่าเกมนี้ก็ได้จัดเต็มทั้งความสมจริงมาให้ทางผู้เล่นได้สัมผัสทั้งสภาพแวดล้อมอันมีผลต่อการขับเครื่องบินของเรา แล้วก็ยังมีการโชว์ฟีเจอร์เด่นๆที่ทางผู้เล่นจะได้เดินทางท่องไปยังน่านฟ้าอันสวยงามจากสถานที่ต่างๆในโลกแห่งนี้ซึ่งตัวเกมนี้ก็ได้มีการใส่โหมด Multiplayer ที่จะให้ทางผู้เล่นได้มาเผชิญหน้ากับสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยน เจอลมพายุที่เราต้องพยายามใช้ทักษะในการบินของเราไว้ให้ดี บวกกับระบบการตรวจสอบแบบใหม่ของทางการบินที่สามารถตอบโต้ สามารถควบคุมการบินได้ รวมไปถึงระบบการสร้างภาพจำลองการควบคุมการบินแต่ละลำอีกด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมจำลองสถานการณ์ขับเครื่องบินแบบนี้ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ ตัวเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี สามารถติดตามได้จากใน Steam และก็บนเครื่องเล่นคอนโซลจากใน Xbox One ค่ะ ถัดมาเรามาดูเกมที่คุณจะได้รับบทเป็นตำรวจสุดเข้มในเมืองใหญ่ที่ทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสชีวิตการปฏิบัติการของกองตำรวจในอเมริกา อย่างเกมที่มีชื่อว่า Police Simulator Patrol Officer ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม Simulation ที่น่าลองเลยค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นตำรวจที่เข้าร่วมกองกำลังตำรวจในอเมริกาภายในเมืองไบรตัน พร้อมปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนพลเมืองดีให้อยู่ดีมีสุข และก็สัมผัสกับวิถีชีวิตของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ซึ่งเกมนี้ก็มีภารกิจให้เราทำมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตราบ้านเมือง รักษาความสงบสุขด้วยสันติ ดูแลประชาชน การตรวจสอบการทุจริต สืบสวนสอบสวนคดีในสถานการณ์ต่างๆ การละเมิดสิ่งผิดกฎหมาย รวมไปถึงการเช็คความเรียบร้อย ตรวจสอบเข้าควบคุมสถานที่เสี่ยง เพื่อปลดล็อกย่านเหล่านั้นให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ภายในเกมนี้ทำออกมาในสไตล์ Open World ที่คุณจะมาเป็นผู้พิทักษ์ในเมืองไบรตัน ในแบบของตนเองได้อย่างอิสระ แล้วก็ในส่วนของ gameplay ก็ทำออกมาได้ดีเลยค่ะ มีการจำลองสถานการณ์ที่หลากหลายผ่านประสบการณ์การเล่นภายในเกมนี้ได้อย่างสมจริง ตอนนี้ตัวเกมก็กำลังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งระบบไฟจราจร การทำภารกิจสำรวจเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆ มีเหล่าระบบยานพาหนะ และก็มีโหมด casual ต่างๆให้ทางผู้เล่นได้เลือกกันสนุกค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายบน พี ซี ติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ สำหรับเกมที่ ห้า ในคลิปนี้ก็ขอหยิบเอาเกมที่คุณจะได้มาบริหารจัดการธุรกิจปั๊มน้ำมันในเมืองแห่งหนึ่ง ที่มีทั้งระบบ gameplay และก็มีความเพลิดเพลินที่คุณจะได้รับภายในเกมที่มีชื่อว่า Gas Station Simulator แน่นอนเลยนะคะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Simulation ตามชื่อ ทางผู้เล่นจะได้มาสัมผัสการจำลองสถานการณ์การเป็นเจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมัน บนถนนทางหลวงหมายเลข หกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่มีความยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตร ในด้านของภารกิจของเราก็คือการติดต่อธุรกิจค้าขายกับคุณลุงของเราอยู่เป็นพักๆ ซึ่งเราต้องมาดูแลบริหารจัดการกันตั้งแต่เริ่มต้น ทางด้านการดูแลสิ่งของภายในร้านการให้บริการลูกค้า การดูแลทรัพยากรต่างๆ แล้วก็พยายามอัปเกรดปั๊มน้ำมันเพื่อปลดล็อกพื้นที่ใหม่ๆในการขยายแหล่งทำกินของเราให้เติบโตขึ้น ด้วยการขยายพื้นที่จอดรถ ขยายพื้นที่อู่ซ่อมรถ ดูแลพื้นที่แคชเชียร์ การปลดล็อกร้านมินิมาร์ทขายของเพื่อสร้างรายได้เสริม เพื่อขยายพื้นที่ในปั๊มน้ำมันของเราในการรองรับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเกมนี้ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นมากเท่าไหร่ เกมนี้ก็ยิ่งปลดล็อกสิ่งใหม่ๆมาให้เราได้ต่อเติมมากขึ้น ทำให้ปั๊มน้ำมันของเราเจริญเติบโตค่ะ อีกทั้งเกมนี้ยังรองรับภาษาไทยให้เราได้เข้าใจง่ายกับตัวเกม และก็ยังมีระบบ gameplay อื่นๆที่น่าสนใจอย่างการจ้างพนักงานมาดูแลให้บริการลูกค้า บริหารจัดการใน service ต่างๆได้อย่างมากมาย ถ้าหากว่าใครที่ชอบเกมจำลองการทำธุรกิจปั๊มน้ำมันเล่นเพลินแบบนี้ก็สามารถลองเล่นกันดูได้ ไปหามาเล่นบน พี ซี จากในร้านค้า Steam กันได้เลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำเกมสนุกในสไตล์จำลองสถานการณ์กันไปแล้วนะคะ มีเกมไหนที่คุณโดนใจก็รีบไปหาซื้อมาเล่นกันดู เผื่อว่าคุณจะติดใจกันนะ หากว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง VisualGamerTH หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาดูคลิปมาใหม่กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ